ใครจะคิดว่าผิวพังอาจเริ่มจากลำไส้พัง เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันนะครับ คนที่เป็นสะเก็ดเงินส่วนมากมีลำไส้อักเสบเรื้อรังแบบไม่รู้ตัว เวลาเรากินอาหารแบคทีเรียในลำไส้จะเป็นตัวที่ช่วยย่อยและสร้างภูมิคุ้มกัน และถ้าจุลินทรีย์น้อยลง อาการอักเสบก็ลามไปทางร่างกาย รวมถึงผิวหนังของเราเองด้วย นั่นคือเหตุผลที่คนเป็นสะเก็ดเงินบางคน แค่เครียด กินแป้งเยอะ หรือนอนไม่พอ ก็ผื่นขึ้น ผิวคัน เจ็บแสบไปทั้งตัว ดังนั้นการเติมแบคทีเรียที่ดี บาซิลัส โคคูลัน ที่ช่วยฟื้นฟูลำไส้ ลดการอักเสบ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจากภายใน โดยเฉพาะในคนที่เป็นผิวอักเสบหรือสะเก็ดเงิน และที่สำคัญ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมไปถึงการเสริมวิตามินที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของแบคทีเรียที่ดี รวมถึงวิตามิน ดี สาม เค ทู ซิงค์ สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการฟื้นฟูที่คนเป็นสะเก็ดเงินมักขาด และเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ เซฟ แชร์กับคนที่คุณรัก แล้วยังไงเจอกันคลิปถัดไปครับ แล้วการ์ดจะมาพูดว่า